สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาหยังพามาตัดคะน้าจ้าพ่อแม่พี่น้องตัดคะน้าทะเล มาตัดคะน้าทะเลฉลองครบรอบสองปีเฮ็ด YouTube พ่อแม่พี่น้องจ้าต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark นะจ้าเนาะที่ให้การสนับสนุน Enjoy Den Enjoy Lifestyle in Denmark มาตลอดเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าเจ้าก็กราบขอบพระคุณหลายๆมาจ้า มื้อนี้สิพามาตัดคะน้าทะเลมื้อนั้นที่ไปเบิ่งไว้เนี่ยเขาเจ้าตัดเหลือแต่กอพ่อแม่พี่น้องจ้าย่านเขาเจ้าตัดก่อนก็เลยต้องฝ่ามาตัดทางนี้พ่อแม่พี่น้องบอกน้องสวยแล้วว่าเอียจะไปจัดก่อนเด้อเพราะว่าจงไว้บ่ได้เดี๋ยวเขาเจ้าไปตัดเพราะว่าแดดดีๆช่วงนี้เขาเจ้าพากันออกหาตัดคะน้าแล้วจ้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวกันครึ้มพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่เกิดเมื่อวานนี่เป็นดอกแล้วนี่ ว่าตัดบ่ได้เดี๋ยวมันขมจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้า เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ๋อ คือเหี่ยวอันนี้ อ๋อเพิ่นขอดกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ งามแล้วพอตัดแล้ว เลือดอีหลีเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะอุ้ย กล่องจ้ะก็เป็นมั่วๆลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจอยเช็ดหน้ากล่องใหม่กันนะ บอกน้องสวยแล้วจ้ะเดี๋ยวสิไปจัดก่อนน้องว่าไปจัดละเอียดว่าซั่น น้องบ่ได้ว่างมานำจ้ะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ จงไว้บ่โดนบ่ได้เดี๋ยวเขาเจ้ามาตัดก่อน สิเหลือตัดต่อสิบ่ได้กินอีกพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ อุ้ยสวยงามอีหลีเบิ่งกอนั่นแล้วก็มาเบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ พุ่นน่ะ สุดยอดป่ะจ้ะ คะน้าทะเลของเอาไงายหลัง หยึกหยึกหยักหยักหงายหลังหัวสักหัวขวบ พุ่นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เลิศนะจ๊ะเนาะ นี่กอที่สองของเรานะจ๊ะเนาะ สุดยอดอีหลีงามจ้ะมาเบิ่งกอที่สามจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นี่เป็นดอกแล้วเริ่มจะเป็นดอกแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ ถ้าแกที่จริงก็อยากให้เบิ่งใหญ่กว่านี้อยู่แล้วจ้ะเด้อแต่ว่าถ้าใหญ่กว่านี้น่ะมันขมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคะน้าทะเลมันขมจ้ะกำลังเกิดขึ้นมาเอ่อเอ่อส่ำนี้เนี่ยกำลังพอดีจ้ะเพิ่นจะบ่ขมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ต้องรีบตัดนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะขมจ้ะเฮ็ดคะน้าไอ้ราดหน้าคะน้าทะเลไอ้ใส่ไอ้รวมมิตรจ้ะโอ้ยแซ่บคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จอยสิกินเพื่อพวกเจ้าเด้อจ้ะเด้อ พุ่น ความงามของเพิ่นเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่พุ่น ปีนี้มันบ่มีอั่น มันบ่มีอั่นฝนมันบ่ตกจ้ะ ที่จริงมันต้องฝนตกคักกว่านี้เรามาตัดมันจั่งสิงามอันเพิ่นบ่ใหญ่แล้วเพิ่นเป็นดอกแล้ว ปกติแล้วเป็นดอกต้น ต้นใหญ่ๆโตเต็มที่จั่งเป็นดอกออกดอกแล้วอันนี้เริ่มออกดอกแล้วเพราะว่ามันขาดน้ำจ้ะ มาจ้ะไปเอามีดมาตัดกันเลยเฮา งามคักงามแน่ แต่ว่าไอ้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 แขนงเล็กๆของเพิ่นนี่ก็เกิดเต็มอยู่แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะตัดให้เพิ่นแตกเนาะ จังอยากกินน้ำแหละ <laughs> ตัดให้เพิ่นแตกเนาะว่าติจังอยากกินน้ำแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ถ้าเฮาบ่ตัดมื้อนี้เขาเจ้าก็มาตัดแหมเห็นบ่คราวที่แล้วที่จอยไปตัดนั่นเขาเจ้าก็มาตัดจ้ะ อดบ่ได้กินซะแล้วเอาหน่อย ก็ได้ก่อนแล้วเฮา จอยบ่ได้ลิใบเด้อ จอยสิกินเป็นยอดเด้อ จอยบ่ได้ว่าสิมานั่งลิเจ้านะ อืม ไอ้แขนงเล็กๆเพิ่นนี่ก็เต็มอยู่จ้ะบ่ต้องห่วง พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเป็นยังไงพุ่น สวยงามจ้ะ กำลังสวยจ้ะพ่อแม่พี่น้องอุ้ย เลิศอีหลี ลงตาใหญ่ไป อันข้างนอกนะเอาไว้อันข้างในเขาตัดก่อน อืม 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 อันนี้เหี่ยวแห้งเหี่ยวนี่ สวยๆจ้ะ กอนี้ เขาก็ตัดกอละ หยอดสองหยอดไปกินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่แม่นว่าสิตัดจนกอเอา ใบหัก <laughs> บ่แม่นว่าสิตัดจนเตียนนะจ้ะจ้ะก็บ่ได้ตัดจนเตียนดอก พุ่นน่ะ ใหญ่แล้วพุ่นน่ะ สวยงามบ่ต้นเพิ่นน่ะ เลิศขนาดได้พุ่นน่ะสีม่วงอยากเอ้าแปลงแรงออก สุดยอดอีหลีจ้ะเบิ่งแน่นี่ความสวยของเพิ่นห้ามปล่อยให้โตให้โตเต็มที่จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นจะขม เก็บเข้ากระตาไป อันนี้อันนี้เป็นดอกแล้วอันนี้มันเป็นดอกเอานี่ นี่เป็นดอกเอาเก็บไว้ เบิ่งก่อนเดี๋ยวจะไปตัดโดนเอ แขนงอื่นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นหยังดอก อืม จ้าพุ่น เห็นบ่พุ่น สีสันสวยจ้ะ อันนี้ขึ้น เงียบๆเลยจ้ะนะ พ่อพ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นดอกนี่เอาไว้จ้ะ ปล่อยเพิ่นไว้แต่ว่าอันนี้บ่เป็นดอกดอก ปล่อยเพิ่นไว้จ้ะพ่อแม่พี่น้องพอแล้ว เอาไปเอา กออื่น เก็บกอแล้วหยอดสองหยอดทยอยเก็บไปนะจ๊ะเนาะ โอ้ยเบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่ เป็นงามคักหลายนี่ จืกเอ อืม เดี๋ยวจะถูกแหนงขะแหนงเพิ่น เอาไปนี่เก็บเข้ากระตาปะ นั่นเห็นบ่โอ้ เป็นจั่งใด สวยบ่พุ่น อ้าว ออกนี่แม่ละนิ้วมือฉันนะ อ่อนๆสวยๆได้อจ้ะเด้อ คะน้าทะเล ตัดให้เพิ่นเด้เพิ่น แตกออกอันนี้เอาไว้ซะก่อนอันนี้มาเอาอันใหญ่ๆพี่จ้ะ กอนี้เอาไว้มาเอากอใหญ่ๆพี่ อืม พุ่นน่ะ โอ้คะแนนน้อยเพิ่น สุดยอดเลยจ้ะ เฮ้ยเลิศอีหลี ตัดฉลอง ครบสองปีเฮ็ด YouTube พ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอดเลยแซ่บจ้ะกำลังแซ่บ กำลังเลิศเลยล่ะนี่ อืมเอากิ่งนี้ออกมา อันนี้เอาไว้นี่จ้ะกำลังอวบๆสวยๆนี่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไป เบิ่งก่อนนี่ ก่อนนี่เขียวๆอวบๆสวยๆของเรานี่ โอ้ยยังไง สุดยอดอีหลีนี่ ก่อนนี้จะเอาสัก อู้อันนี้แขนงแตกเต็มเลยนี่จ้ะ แขนงแตกเต็มเลยแต่ว่าจะเอายอดนี้ อันนี้สีเขียวแล้วจ้ะเด้อ บ่ต้องเอ ขี่เบิ่งข้างล่างก่อนเดี๋ยวจะถูกเอ เดี๋ยวไปถูกเอ แขนงอื่นเพิ่นบ่แม่นหยังดอก ตัดระวังจ้ะเฮาก็จะได้มาเก็บอีกเทื่อหน้าเนาะจ้ะเนาะพู้น อื้อ ลำต้นเพิ่นมันแขนงเพิ่นแตกออกมานี่ สวยเนาะจ้ะเนาะ อวบอ่อนสวยรุ่นนี้ล่ะกำลังแซ่บจ้ะ เดี๋ยวพ่อมาปล่อยจ่อยเด้อ <laughs> มันกำลังแซ่บจ้ะกำลังแซ่บ สุดยอดเลยจ้ะ ลงกระตาเอสวยไป อันนั้นกำลังแตกออกอู้ หลายอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปาดกอนี่สุดยอดเลย อันนี้อันนี้ก็ไอ อันนี้เอาไว้เดี๋ยวจะตัดเอาตรงนี้ข้างล่างนี่ ตัดบ่ให้ถือแขนงเพิ่นอันอีกอันนึงให้เพิ่นได้อู้มันจะหล่นอุ้ยน้ำเพิ่นออก อืมข้าแต่ส่องเบิ่งข้างล่างกล่องกระจักอยู่ทางใดบ่ balance กันกับต้นคะน้าจ้ะโอ้ อืมอืม ฉีกขาดเลยเห็นบ่ นะจ๊ะ สุดยอดเลยพุ่นน่ะ ให้มัน balance กันหน่อย <laughs> ฉีกขาด แค่นี้ก็เลิศแล้ว น้องสวยก็ได้กินแล้วอันนี้เบิ่งแน่นี่ ปล่อยมันแตกออกมาก่อน ขอให้ฝนตกเจ้าได้สวยๆงามๆเด้อ แขนงแตกเต็มเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง มีเสกระตากัน แค่นี้ก็หลายแล้วนี่พูดนะ อุ้ย สุดยอดอีหลี เลิศขนาดเลิศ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 พูดนะ สวยงามนะจ๊ะเนาะจะพาเดินไปเบิ่งทางพุ่นกัน ว่ามันมีอะไรให้เราเก็บอีกมั่งนะจ๊ะเนาะสวยจ้ะ ก่อนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ สวยจ้ะสวยพุ่นนะ โอ้ย จะแม่นงามคักหลาย เลิศอะไรจะขนาดนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่กระตาจอยนี่ นี่ก็สุดยอดเลยจ้ะพุ่นนะ คะน้าทะเลจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจะแม่โอ้ยขั้นเขียวพุ่นนะ เลิศอีหลีจ้ะ เบิ่งว่าก่อนนี้เฮาสิได้อันใดมันแน่ อันนี้เอาไว้อันนี้เอาไว้ อันนี้ห้อยคนมาตัดเอาอยู่นี่อันนึง เขาเจ้าก็สิทาคือกันละตีแต่ว่าข่อยบ่ทาเด้อมื้อนี้ข่อยสิตัดเด้อ มาแต่หน้าข่อยบ่ทันเจ้าเจ้าก็สิตัดคือเก่า <laughs> ขอโทษจ้ะ เจ้าแขนงนี้แหละ ยอดนี่แหละ พอลี่เอาใบเด้อ <laughs> พุ่นน่ะ เพียบอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เยอะจ้ะเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะจ้ะเยอะแยะไม่ต้องห่วงจ้ะ ฝนตกออกมานี่อีกมันก็จะงามคักกว่าเก่า ตัดให้เพิ่นแตกนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น สุดยอดอีหลีอุ้ย ก็จะกินแซ่บๆเบิ่ง เป็ดเออหมูกรอบใส่จ้ะ ทำหมูกรอบใส่ สวยงามจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะอันนี้ดอกออกแล้วบ่เอา ปล่อยเพิ่นไว้ ให้กระแหนงอันนั้นเพิ่นแตกขึ้นมาพุ่น มึงแน่ดอกเพิ่นน่ะ สีสันเพิ่นน่ะ สวยงามสุดยอดเด้อจ้ะเด้อ งามคักงามแน่ ไปจ้ะไปหาเบิ่งต่อเทื่อมันมีอีกเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งก่อทางนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง หืม กำลังเกิดขึ้นมาหลายอยู่จ้ะเอ้า ใบกิ่งนี่เพิ่นหัก หักวันนี้เอเสียเมื่อกินมาแม่นหยังดอก สุดยอดแล้วกำลังแตกขึ้นมาเต็มเลยจ้ะ ข้างหน้านี่ ก่อนนี้ไปเต่าจักหยอดปะเนาะ สัน มันสั่นมากเลยจ้ะ เล็กมากเลยพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดคือกัน งามคักงามแน่นะจ๊ะเนาะ เอาหญ้าออกจากเจ้ากันให้เจ้าดูดีมีราคากว่านี้จักหน่อยผลแล้ว สุดยอดเลยพุ่นน่ะ มันก็บ่ได้โตเต็มที่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันก็ขาดฝนขาดน้ำบ่แม่นหยังดอกเรื่องของเรื่อง บ่เอาดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องถ่ายเบิ่งพวกเจ้าเจ้าเบิ่งซื่อๆพอแล้วเจ้าก็สิพอส่ำนี้ล่ะจ้ะ เอาไว้เพิ่นไอ้โตเต็มที่เฮาจั่งมาจัดการเพิ่นใหม่พ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะ แค่นี้ก็ในกระเอกระตาเจ้านี่ก็เต็มแล้ว พู้น สวยสดงดงาม น่ากินนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้จ้ะก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เขามา สนับสนุนจอยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าจอยก็กราบขอขอบพระคุณหลายๆพู้น ดอกเอฟันสิงโตเพิ่นก็เกิดอยู่จ้ะเกิดสับลาบอยู่ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มี มีความสุขหลายที่ได้นำเสนอไอ้การเก็บไอ้พืชผักหรือว่า เก็บหอยตักปลาเนาะจ้ะเนาะจ้ะก็กราบขอบพระคุณหลายๆจ้ะทุกกำลังกำลังแรงใจ ที่มีให้จอยเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วจ้าจะจะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะพู้นน่ะกราบลาไปด้วยภาพสวยๆงามๆของเราจ้ะพ่อแม่พี่น้องแค่นี้ก็เลิศแล้วไปแบ่งกันกิน ไปฝากเพื่อนๆกินนะจ๊ะเนาะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ